วีระเทพกลับไปที่ปกเกล้า วันชัย ปกเกล้าครับให้มาที่วีระเทพ หยอดข้ามมาตรงนี้จะให้กับเซยักคุโนริครับแต่ว่าวิกเตอร์คาโดโซก็ดักไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับปล่อยออกหลังไปครับ
คู่นี้เจอกันเนี่ยสถิติ ยี่สิบสี่ นัดทำประตูรวมกันถึง เจ็ดสิบหก ลูกนะครับก็เป็นคู่ที่ จริงมีสถิติการทำประตูใช้คำว่าแทบจะทุกเกมเลยเพราะว่าเสมอ ศูนย์ศูนย์ เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
อภิรักษ์ครับเปิดข้ามมาทางขวา หม่งต่อลูกนี้ไม่ถึงเอโนโมโตะ คุโนริให้กับธีรศิลป์อ่าแล้วครับกลับตัวได้ ธีติพันธ์จะเปิดไปทางขวาให้เอาฮาฟครับแต่ว่าติดนิดนึง บอลของเชียงรายครับสนุกราน ยกให้มนตรีแต่ว่าเก็บบอลไม่ได้ครับ นิติพงศ์นะครับคือหลังกลับมาใหม่ ปกเกล้า สุพรรณครับแทงขึ้นมา วีระเทพสายอย่าว่างนะครับ ฝากให้กับวันชัย วันชัยเจอกับจอนาตาอ้าวไม่เข้าใจกันนะ <laughs> วันชัยจะจิ้มให้ปกเกล้านะปกเกล้าไม่ขยับเติมนะครับ แต่เชียงรายทิ้งยาวมาก็ไม่มีอะไรครับ
น่าสนใจว่าการเอาคาร์ลอสยูรี่มาเล่นเป็นหน้าเป้าในการเก็บบอลของเชียงรายจะเป็นยังไงเพราะปกติพอเป็นเอโนโมโตะเนี่ยส่วนใหญ่ทิ้งไปนี่เก็บบอลได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ
เอเวอร์ตันให้ปกเกล้าครับ คืนกลับมาที่เอเวอร์ตัน คือเอาคาร์ลอสอิลลี่วางไว้หน้าเป้านี่ก็ หวังจะใช้ความเร็วโจมตีคู่เซนเตอร์นะครับถ้าแบบนี้เอาละครับตัดมาตรงกลางสวยเลยครับวีระเทพให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์คืนเอาไปย้อนหลังแต่ว่ายังได้อยู่เซยะคุโนริได้ซัดตรงนี้ติดบล็อกเศรษฐศิษย์เอาแล้วไปหยุดเล่นอ่ายังได้อยู่ครับจอนาตา จอนาตา ให้ตรงนี้ ไม่เข้าใจก็แม่สนุกกลางบอกจ่ายแบบนี้ก็ยุ่งดีครับแล้วแบงคอกได้สวนเลยครับได้โต้บอลที่เอาฮาฟเอาฮาฟตัดเข้าในเอาฮาฟเอาฮาฟโดนสกิดผู้ตัดสินเอาไม่ว่าอะไรครับโบกมือให้เล่นต่อ อ่าครับทางซ้ายมนตรี มนตรียังไปต่อมนตรีไม่ไหวแล้วครับโอ้โหแต่ว่าโชคดีได้ฟาวครับไปชนวีระเทพ
รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
บอลของเชียง
กดถูกใจนะครับกดถูกใจนะครับใครรอ บี จี กับโคราชบ้างครับใครรอ บี จี กับโคราชบ้างครับกดหนึ่งนะครับกดหนึ่งให้ผมด้วยนะครับ
ฟาวด้วยครับ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าปัญหาที่ทีมต้องเจอตอนนี้คือโปรแกรมที่เตะถี่นะครับ คือถือว่า เป็นฤดูกาลที่มีโปรแกรมแข่งขันมากที่สุดของแบงคอกแล้วนะเพราะมีสโมสรอาเซียนเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะ ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้มีเลือกให้ใช้งานได้ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ
บอลของทางเชียงรายครับ วิกเตอร์เล่นกับโจนาตา เอโนโมโตะ วันนี้ยืนจดอยู่ทางขวานะครับช่วงเริ่มเกม เอาคืนมาไม่ดีครับโดนบีบแล้ว อภิรักษ์ครับเตะสวนขึ้นมา บอลที่เอเวอร์ตันอ้าวสกัดไม่ดีครับสนุกรานแทงช่องนี้มาโอ้ยโดนกระตุกนิดนึง มาจังหวะเหมือนกระตุกของเอเวอร์ตันนะครับ
เราไม่มีนกหวีดจากผู้ตัดสินด้วยครับโอ้โห ผู้ตัดสินคุณกิติศักดิ์พิกุลเงินไม่ได้เป่านะครับ นวีอาจจะแทรกแซงอาจจะลำบากหน่อยเพราะ ด้วยระยะทางด้วยทิศทางของบอลนี่เหมือนจะไม่เข้ากดด็อกโซนนะครับ
อ้าวเหลียงจับยาวไปหน่อยมนตรีแย่งได้มนตรีจะให้อิวรี่อิวรี่แทงมาช่องนี้ โอ้ในกรอบยังไม่มีใครครับอิวรี่ต้องซื้อเวลาอิวรี่ เพื่อนมึงจะเติมขึ้นมาอิวรี่เจอสุพรรณอิวรี่ ให้กับเฮลิโอเฮลิโอ ไม่เปิดไหลมาตรงนี้กาเบรียลเอาไหลแรงไปอีก <laughs> ต้องแก้สถานการณ์ครับดีดคืนมาก่อน
จากที่จะได้โอกาสง้างยิงไงว่าต้องมาตั้งกันใหม่เลยครับเชียงราย
วิกเตอร์คาโดโซครับวางข้ามมาตรงนี้เอโนโมโตะตามไปเล่นเอาทันด้วยครับไปเลยครับเอโนโมโตะเอโนโมโตะได้จังหวะสายลูกยิงติดครับโอ้โห มา แล้วจะโดนสวนครับ เซยะคุโนริหลบจอนาตามา ทางซ้ายครับตรงกลางมีธีรศิลป์มีธิติพันธ์มีอัลฮาฟนะครับ เลือกตรงนี้เติมมาจับแล้วโอ้โหเอ้ายังได้อยู่ธีรศิลป์บอลย้อนหลังโดนจิ้มโดยวิกเตอร์คาโดโซครับ เอโนโมโตะ เจอกับเซยะคุโนริเปิดขึ้นมาไม่ดีครับโอ้
ยูรี่ก็เดินยืนเฉยเลยครับไม่ได้พุ่งเข้าหาบอล
แต่ว่าจังหวะของเอโนโมโตะเมื่อสักครู่นี้ก็สร้างโอกาสได้ดีเลยนะครับ จากริมเส้นด้านซ้ายนะครับ เลี้ยงเลาะมาจนได้จบ
บอลเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่อย่างที่บอกว่าแกเก็บบอลได้ครับ แล้วพาไปเองต่อด้วยได้จบด้วยการยิงซึ่งก็เป็นโอกาสยิงครั้งแรกของเชียงรายเลยครับ
เศรษฐสิทธิ์จะพลิกได้ฟาวจากปกเกล้าครับ
ก้าวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีใบเหลืองสะสมอยู่สามใบครับต้องระวังครับ รับใบเหลืองเกมนี้ก็จะติดโทษแบนในเกมหน้าดูครับเอโนโมโตะเทขึ้นโหม่งคือเป็นคนที่ชิงจังหวะลูกโหม่งจังหวะแรกได้ดีมากครับแล้วพามาต่อตรงนี้อาจจะ ใจ